สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะแม่ต่ายสิมาเว้าเรื่องวิธีการสังเกตงัวเป็นไข้นะคะ มีวิธีการจั่งใดนะคะ ไปฟังกันค่ะวิธีการสังเกตงัวเป็นไข้นะคะ พี่น้อง สังเกตได้ง่ายๆนะคะ พี่น้องคือหนึ่งนะคะจมูกเพิ่นจะแห้งนะคะ หรือว่ามีน้ำมูกน้ำนะคะ ก็คือว่าพี่น้องไปสังเกตเบิ่งจมูกงัวนะ มันจะมีเป็นเม็ดๆนะคะ พี่น้องมันจะเป็นเหงื่อเม็ดๆเม็ดๆเม็ดๆออกตามจมูกของเขานะคะ แต่ว่าคันมือใดเขาไข้เขาบ่สำบายนะคะ เขาก็จะจมูกจะแห้งไปเลย จะเป็นด่านๆไปเลยนะคะ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะคะ แล้วก็บางเทื่อก็จะมีน้ำมูกไหลนะคะ พี่น้องอ่าข้อสองนะคะ เพิ่นจะซึมบ่กินหญ้าบ่กินน้ำนะคะ เพิ่นจะซึมบ่กินหญ้าบ่กินน้ำนี่เป็นอาการผิดปกติแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วงัวเฮาเนาะงัวเฮาเพิ่นก็จะกินหญ้ากินน้ำเพิ่นก็อยากกินของเพิ่นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่างัวมันมีสีกระเพาะแม่นบ่มันก็จะกินอยู่ได้ตลอดเวลานะคะ เพิ่นก็จะกินได้ตลอดเวลาคันเวลาใดที่เขาบ่อยากกินหญ้าบ่อยากกินน้ำจังซี่เพิ่นก็อาจจะป่วยได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็ข้อที่สามนะคะข้อที่สามเพิ่นจะบ่เคี้ยวเอื้อง เพิ่นจะบ่หย่ำแขวนะคะ เพิ่นจะบ่เคี้ยวเอื้อง ก็คือว่าปกติแล้วคันงัวเขาอิ่มนะคะ เขาจะมีเวลาพักผ่อนบางคนนะเขาก็อาจจะว่าเป็นเวลานอนของงัวนะคะ แต่ว่าเพิ่นยืนนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะยืนเคี้ยวเอื้อง บางคนจะเรียกการนอนของงัวนะคะ ตรงนี้นะคะคันเพิ่นบ่สำบายนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะจะบ่เคี้ยวเอื้อง เพิ่นก็จะยืนนิ่งๆแหละยืนนิ่งๆซึมๆนะคะประมาณจังซั่นนะอ่าลองไปสังเกตเบิ่งกันนะคะได้ผลจังใดก็บอกแม่ต่ายนำนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะ หูเพิ่นจะเย็นค่ะพี่น้องตรงหูตรงหูเพิ่นเนี่ยมันจะเย็น โตก็จะปกติแต่ว่าหูนี่จะสรุปสี่ข้อนะคะสี่ข้อวิธีสังเกตงัวเป็นไข้นะคะหนึ่งบ่เคี้ยวเอื้องนะคะบ่เคี้ยวเอื้อง ยืนซึมนะคะสองจมูกเพิ่นจะแห้งนะสามบ่กินหญ้าบ่กินน้ำนะคะสี่หูจะเย็นนะคะ พี่น้องไปลองสังเกตเบิ่งนะคะจังใดนะคะขันใดผลจังใดกับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแม่ต่ายแน่นะคะ มันเป็นความหูดีๆนะคะสำหรับเฮามือใหม่เลี้ยงงัวนะคะ คนเลี้ยงงัวนะคะ บางเทื่อเฮากับบ่ฮู้นะว่างัวเฮาไข้งัวเฮาบ่สำบายจังซี่นะคะ แต่คันเฮาฮู้คันเฮาสังเกตเบิ่งเฮาก็จะได้รักษาเพิ่นได้เร็วได้ทันนะคะ เป็นข้อมูลดีๆนะคะที่แม่ต่ายเอามานำมาบอกพี่น้องนะคะเพราะว่าแม่ต่ายก็เลี้ยงงัวคือกันนะคะแม่ต่ายก็ศึกษาไปนำกันเอามาว่าให้พี่น้องฟังแม่ต่ายก็ศึกษาไปนำนะคะจังใดเอาไปลองเฮ็ดเบิงนะคะ คันใดผล ดีบ่ดีจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องแม่ต่ายพาลุยนะคะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่าย จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกัน คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย